Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on you.
สวัสดีพี่น้องป้องปายมาค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักสลัด ผักสลัดที่มีสรรพคุณมากมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าเว้าหลาย อย่าให้ห่าง เก็บยากค่ะ เพราะว่าผักมันเกิดอยู่นำหญ้า ต้องค่อยๆ งัดมันขึ้นมา บ่ซั้นบ่ได้เป็นช่อเนาะค่ะ ผักสลัดที่มีสรรพคุณมากมายเด้อพี่น้อง ไปหาอ่านเบิ่งเอาในหนังสือเนาะ เป็นยาสมุนไพร ผักสลัดตัวนี้ก็มีขายนำห้างเด้อค่ะ นำซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีขายพี่น้องค่ะ เฮามาเก็บกันเลยค่ะ มารับชม มาลุ้นว่าสิได้หลายปานใดเนาะค่ะ นั่งเก็บคลานเก็บแล้วพี่น้องค่ะ เอา มีฮอดมะลงแมลงมาตอมกินเกสรเนาะ เกสรดอกไม้ เพราะมันเป็นยาสรรพคุณเนาะค่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาก็สิเก็บเอาแต่ดอกมันเนาะค่ะ ไปใส่สลัดนู่นนั่นนี่เนาะ แต่คนไทยเฮานี่ ว้าย ของแซ่บของนัว เอาใบมันไปพร้อมค่ะ เอากอเอาช่อมันไปนำเนาะ แต่มันจะขุดยากจักหน่อย เก็บยากจักหน่อยเด้อค่ะ ค่อยๆ งัด ซั่วสิได้จานหนึ่งนี่ ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็ค่อยๆ เก็บเอาเนาะค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเก็บบ่เว้าบ่จาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รับชมกันยาวๆ ไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ นี้แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็เลยเนาะค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ดูให้จบคลิปเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งให้แนมแน่ เก็บไปบ่เว้าบ่จากะเงียบเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เอา มาเว้านำจักหน่อย มีแต่กำลังอ่อนๆ งามๆ แต่มันเกิดอยู่ เหง้ามันอยู่เลิกค่ะพี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้า ต้องค่อยๆ เอามีดจิ้มลงไปเด้อ มันค่อยสิได้เป็นช่อขึ้นมาอย่างงามเนาะ มันกำลังอ่อนๆ นะ นี่กำลังแซ่บเลย เอ้ย ของแซ่บ ของแพงอีกต่างหาก ในห้างเขากล่องน้อยๆ ก็แต่ว่าหลายบาทเด้อพี่น้องค่ะ แต่นี่ของฟรีค่ะ หาเก็บได้ค่ะ ต้องขยันเก็บจักหน่อย สั่วสิได้จานหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนเติบค่ะ ค่อยๆ หางัดเอาเทื่อละช่อ เทื่อละช่อเนาะ อ่อนๆ ดอกมันก็ โอ้ย คันผู้ใดขยันเก็บก็เก็บ ดอกมันสั่วสิได้จานหนึ่งก็ โอ้ โดนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อยเด้ล่ะ ก้มๆเงยๆ นั่งคลานไปพู้นล่ะ เก็บเอาเนาะ นั่งยองๆก็เมื่อยขาล่ะพี่น้อง ตาลายก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ หมุนไปหมุนมาหาเบิ่งอันช่อมันน้อยๆอ่อนๆงามๆเนาะ เพราะว่าคันมันขึ้นเป็นปืดอะ มันหาช่อบ่พ้อค่ะ หาเหง้ามันบ่พ้อเนาะ เหง้ามันอยู่ลึก มันอยู่ใต้หญ้าแหม ต้องแหวกหาเอา ว่านำบ่พี่น้อง แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินสดก็ได้ เอาไปเฮ็ดสลัด หรือเฮาสิเอาไปผัด หรือเฮาสิเอาไปตากแห้งชงเป็นชาดื่มเนาะ เป็นน้ำชาดื่มก็ได้เนาะ หรือสิเอาไปเฮ็ดผัด เอาไปใส่สลัด นู่นนั่นนี่ ได้สารพัดเมนูค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ มันๆ เนาะ ความมัน สิบอกให้ ความมันกินเข้าไป ยำเข้าไปสดๆ บอกบ่ถืกพี่น้องค่ะ บรรยายบ่ได้ บ่เข้าใจว่าสิบรรยายแบบใดเนาะ รสชาติของมันเนาะค่ะ แต่ว่าคันเอาไปตากแห้งชงเป็นชาดื่มเนาะนี่เนาะ แต่ว่าสั่วสิได้เด้อพี่น้อง ตากแห้งแล้วก็สิได้หน่อยหนึ่ง อันนี้เอาไปเฮ็ดผักสลัดกินสดโลดนี่ค่ะ นี่ก็กองหนึ่งก็สิได้กินอยู่สองคาบสามคาบอยู่ล่ะ คันกินผักอย่างอื่นนำเนาะ บ่แม่นว่ากินอย่างเดียว คันเอาไปเฮ็ดผักสลัดรวมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หาหลายๆอย่าง พวกผักสดนำมารวมกันเนาะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง คันเฮาเอาไปผัดมันก็น้อยเดียวหนึ่ง กินคาบเดียวก็เบิดค่ะพี่น้อง ส่ำนี่ ว่านำบ่ เอา บ่เว้าหลายแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็กำลังแต่งตอนนี้เนาะ แต่งเก็บใส่ถุงล่ะค่ะ คันผู้ใดมักคลิปนี้ สนใจก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ ฝากช่องน้อยๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สนับสนุนช่องน้อยๆ ให้เติบโตไปหน้า เพื่อหาแต่แนวดีๆ มาฝากพี่น้องเด้อค่ะ สรรหาแต่แนวใหม่ๆ แปลกๆ แนวแซ่บๆ นัวๆ แนวม่วน แนวหัว มาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สมปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เก็บผักสลัดแซ่บๆ นัวๆ เป็นยาสรรพคุณสมุนไพรนะคะ บ๊ายบาย